สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียก่อติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชรักทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
แน่นอนครับวันศุกร์เป็นการปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีแทรกคิวของฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลเข้ามาด้วย
ใช่
นะครับเราก็จะเอามารวมเอาไว้ใน EP นี้เช่นเดียวกันนะครับเราจะมีความพร้อมฟันธงสกอร์มาฝากแล้วก็เกมคู่ใหญ่ๆเชลซีเจอสเปอร์
จัดเต็ม
นะครับแล้วก็พวกกลุ่มบรรดาลิเวอร์พูลแมนซิตี้วันนี้เราเก็บครบทั้งหมด
บิ๊กซิก ครับผม
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราติดตามไล่เรียงกันไปแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับเริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับอย่าลืมเติมความสดชื่นในทุกๆวันนะครับผม
ขอคำว่า เทนฮากเอ็ดดี้ฮาว
เทนฮากเอ็ดดี้ฮาว
นี่สุดยอดครับแล้วก็ฝาก
สดชื่นครับ
K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันนะครับ
ครับผมอ่ะเรา
มาดูโปรแกรมกันก่อน
โปรแกรมก่อนเนาะ
ใช่ว่าคู่ไหนเจอกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ ศึกคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศนะขอยกเอาโปรแกรมมาก่อนเลยนะครับจริงๆเนี่ยเตะวันอาทิตย์นะครับ26 กุมภาพันธ์นะเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับแมนยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลแข่งกันที่สนามเวมบลีย์
อืม
นะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกครับอ่ะไล่เรียงกันก็จะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้นะครับคืนนี้ก็ตี 3เป็นฟูลแลมเจอกับวูฟแฮมตันส่วนวันเสาร์ครับ 4 ทุ่มเลสเตอร์พบอาร์เซนอลเอฟเวอร์ตันเจอแอสตันวิลล่าเวสต์แฮมเจอกับฟอเรสต์ลีดส์เจอกับเซาท์แฮมตันเที่ยงคืนครึ่งบอร์นมัธพบกับแมนซิตี้แล้วก็ตี 2:45คริสตัลพาเลซจะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนวันอาทิตย์บิ๊กแมตช์นะครับลอนดอนดาร์บี้สเปอร์จะเจอกับเชลซีเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับผม
จัดเต็มเลยนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้นะอ่ะเราเริ่มต้นกันที่รายการที่เป็นนัดชิงก่อนนะก็คือคาราบาวครับนะครับเตะกันในวันอาทิตย์เนาะอย่างที่เมื่อกี้ดูโปรแกรมกันไปแล้วก็เล่นกันที่สนามกลางเวมบลีย์แมนยูเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับสถิติการพบกันซีซั่นนี้ในลีกเจอกันมานัดหนึ่งแล้วเสมอกัน 0-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนเกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเสมอกัน 1-1 แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนที่จะเสมอกัน2นัดรวดเนี่ย ก็มี เป็นแมนยูนะครับที่ชนะนิวคาสเซิลได้ 4 เกมรวดเลย
อือฮึ
นะครับ แมนยูไนเต็ดฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมเลยครับตอนนี้ในเกมยูโรปาลีกก็เพิ่งเอาชนะบาร์เซโลนามานะครับ
อืม
ในเลกที่ 2 2-1 แล้วก็ทำให้สกอร์รวมเข้ารอบนะครับ ฟอร์มโดยรวมก็ดีไม่แพ้ใครมา 9 เกมติดต่อกันสภาพทีมของกุนซือเอริกเทนฮากพลาดใช้งาน 3 ผู้เล่นหน้าเดิมที่ยังบาดเจ็บ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกคริสเตียนเอริกเซนอองโตนี่มาร์คซิยาวนะครับแต่ข่าวดีนะครับคาเซมิโร่อันนี้พ้นโทษแบนเนาะ
ครับ
ในลีกก็กลับมาเล่นได้แล้วนะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มสะดุดนะครับไปแพ้ลิเวอร์พูล0-2นะครับในเกมลีก 3 นัดหลังสุดไม่ชนะใครช่วงหลังถือว่าฟอร์มเริ่มสะดุดนะครับหนักออกไปทางเสมอสภาพทีมของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับข่าวดีอันนี้จริงๆฮะหลังจากโดนแบนมา 3 เกมนะครับบรูโน่ กิมาไลส์พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนัดนี้ได้ รวมถึงได้โจเซฟวิลล็อกนะครับแล้วก็โจลินตันนะครับหายเจ็บกลับมาแต่ว่าต้องเช็คความฟิตสักนิดหนึ่ง แต่จะพลาดใช้งานนิกโป๊ปครับอันนี้เพิ่งโดนใบแดงมาแบน1เกมก็นัดนี้พอดีเลยอดลงเล่นนัดชิงขณะที่มือ2อย่างดูราฟก้านะครับติดคัพไทย ทำให้เชื่อกันว่าต้องใช้เป็นลอริสคาริอุสฮะ โอ้โหโอกาสเขาบอกว่าพระเจ้าเปิดให้กับคาริอุส
โอ้โห
อืม
ได้กลับมาแก้ตัวในนัดชิงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
อืม
ครับ
นะก็เดี๋ยวลองรอดูว่าคาริอุสจะแก้ตัวตรงนี้ได้หรือไม่นะฮะ โอเคอีกคนหนึ่งที่เจ็บก็เป็นเอมิลคราฟเนาะ
อืม
อ่ะ11 ตัวจริงทั้ง 2 ทีมครับเริ่มต้นกันที่แมนยูไนเต็ดก่อน 4-2-3-1 เชื่อว่าก็น่าจะเป็นเซตนี้ DKR ครับช่วงนี้ฟอร์มเทพมากนะฮะก็ลงเฝ้าเสานะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นวารานมาติเนสแบ็กซ้ายขวาเป็นอารอนวันบิซาก้ากับลุคชอคู่มิดฟิลด์นะครับเฟร็ดกับกาเซมิโร่3ตัวรุกนะครับอองโตนี่นัดนี้น่าจะได้ลงตัวจริงนะครับแล้วก็บูโน่แฟร์นันด์แรดฟอร์ด นะปีกฟอร์มร้อนแรงนะฮะแล้วก็เวคฮอสเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-3-3 นะครับน่าจะคาดแบบนี้คือ นะนิวคาสเซิลหายใช่ไหมอ้าวโอเคมาแล้วแป๊บนึง รอผังขึ้นมาสักนิดนึงตรงผู้รักษาประตูเนี่ย เราก็เดากันว่าน่าจะเป็น คาริอุสเนาะ
อืม
ครับ
แต่ในเว็บไซต์อันนี้เขาไม่มีตัวพอดีแต่ว่าจริงๆน่าจะเป็นคาริอุสนะกองหลังเนี่ยเป็นบอสแมนกับชานะครับแล้วก็มีทิปเปียกับเบิร์นเล่นเป็นแบ็กซ้ายขวา3มิดฟิลด์เนี่ยมีบูโน่กิมาไลโจลิงตันแล้วก็วิลล็อกนะครับ3ตัวรุกเป็นอารันแซงแม็กซิมแมงอามิรอนแล้วก็ตัวเป้านะครับเป็นอีซักนะ
เห็นสื่อเขาคาดการณ์ว่าถ้าจะมีเปลี่ยนก็อาจจะเป็น
อืม
ลองสตาฟ
อ่าฮะ
ลงมาเล่นแดนกลางแล้วก็โจลินตันก็ยังไม่แน่ว่าจะเป็นกองกลางหรือเป็นปีกซ้ายกัน
อืม
ใช่แล้วก็โจลิงตันเขาเล่นได้หลายตำแหน่งเนาะเราก็ต้องดูความฟิตนิดนึงด้วยนะ
แน่ อืม ใช่ครับ อ่ะฟันธงกันหน่อยผมก่อนแล้วกัน
ครับ
ผมว่า ตอนนี้แมนยูฉุดไม่อยู่ว่ะความมั่นใจกำลังมานะครับแล้วก็สภาพทีมโอเคด้วยนะครับก็ขาดแค่คริสเตียนเอริกเซนใช่ไหมที่เป็นตัวหลักแบบจริงๆจังๆซึ่งผมมองว่านี่เป็นโอกาสดีที่เอริกเทนฮากจะได้คุมปีแรกแล้วก็มีลุ้น trophy ติดมือเลย
อืม
ซึ่งก็คือถ้วยลีกครับนิวคาสเซิลจริงๆก็ไม่ธรรมดาเพียงแต่หลังๆฟอร์มตกไปพอสมควรนะผมว่าเจอกันตอนนี้ไม่อยากเอาอะไรไปขัดกระแสแมนยูผมว่าน่าจะเป็นคู่ชิงที่สู้กันสนุก น่าจะไม่ได้เปิดแลกกันมากจนเกินไป เพราะว่านัดชิงชนะเลิศส่วนใหญ่เป็นบอลรัดกุมแต่ว่าน่าจะเป็นแบบสนุกที่ผมว่าคือสนุกในเชิงกลยุทธ์แท็กติกพวกนี้นะครับ
อืม ครับผม
คิดว่าแมนยูน่าจะได้แชมป์เอริกเทนฮากน่าจะ seal trophy นี้ได้ ผมให้แมนยูเฉือน 1-0
เห็นฟอร์มแมนยูมาแล้วกับตาตัวเองเลย นะครับคือผมรู้สึกว่าจุดที่ผมชื่นชมแมนยูอย่างหนึ่งในยุคของเทนฮากนะก็คือเรื่องของความหลากหลาย นะเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายคนน่าจะรู้สึกแบบเดียวกันคือเราเห็น line up มาแบบเนี้ยนะแรดฟอร์ดฝั่งซ้ายเวคฮอสกองหน้าแต่เวลาเล่นจริงๆมันสลับกันได้
ใช่
นะครับยืดหยุ่นอย่างบรูโน่ก็ไม่ได้ยืนกลางรุกอย่างเดียว
บางทีฉีกไปปีกขวา
เล่นปีกขวาแล้วทำได้ดีด้วยนะครับหรือแม้กระทั่ง คนที่เราพูดว่าโอ้โหฟอร์มแบบนะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเฟสเนี่ยแต่ผมสังเกตนะว่านัดไหนที่ เป็นนัดสำคัญนะเป็นเกมที่ต้องการเขาจริงๆเนี่ยเขามักจะมา
กองกลางแบบแนวสุ่มกาชาหน่อยไหม
ใช่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญเลยคือดาบิด DKR ตอนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหอยู่ในช่วงที่ top form มาก
ขึ้นมา top form กันหลายๆคนเลย
ๆถูกต้องนะครับคือสวนทางเลยฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยโหพอผู้รักษาประตูนะครับไม่มีนิกโป๊ปนี่ กระทบแน่นอน
เสียหาย
เสียหายแน่นอนนะครับผมมองว่าแมนยูมีดีพอจะคว้าแชมป์ รายการนี้ได้นะครับก็ให้แมนยูเหมือนกัน นะ 3-1 เลย
อ่ะผมจริงๆนะคือดูตามเนื้อผ้าดูอะไรทุกอย่างยังไงก็ต้องไปแมนยูฮะ
อืม
แต่เอางี้ผมขอเป็นตัวฉีก ที่ ทำให้แบบไม่ได้ไปทางเดียวกันเดี๋ยวแฟนแมนยูจะบอกผ้าป่าคว่ำทีนี้ไม่คว่ำแน่นอนเพราะว่ามันมีคนฉีกผมฉีกให้ผมคิดว่า
อืม
เสมอในเวลา
อืม
ส่วนถ้าจะไปต่อเวลาไปยิงจุดโทษอันนั้นมันก็แล้วแต่คุณภาพแต่ผมเอาใน90นาทีก่อนผมคิดว่า นิวคาสเซิลเองการได้บรูโน่ กีมาไลส์กลับมาแล้วก็พวกตัวเร็วๆปี๊ดๆยังอยู่ทั้งนั้นเลยแซงแม็กซิแมงเนี่ย มันขาดแค่จังหวะสุดท้ายไม่ดีแต่ว่าโอ้โหความเร็วอะไรของมันอัลมิรอนพวกนี้ถ้าวันที่เล่น top form ขึ้นมาก็หยุดไม่อยู่เหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยมองว่ามันมีมุมที่สู้กันได้คู่นี้พอมันเป็นนัดชิงแล้วเนี่ยแล้วก็ผมว่านิวคาสเซิลจะเล่นแบบรัดกุมนิดนึง ก็ทำให้ใน90นาทีผมว่ากินกันไม่ลง
โอเค
อืม
เอาเป็น 1-1 ยิงกันคนละลูกใน90นาทีส่วนใครได้แชมป์ไม่ขอฟันธงแล้วกันเอาแค่ใน
ครับ
อืม
90ก่อน
อ่ะไปดูเกมพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับ ไล่เรียงตามเวลากันไป เริ่มจากเลสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอลนะครับ ก็เกมนี้จะเล่นที่ King Power Stadium นะครับสถิติการพบกันนัดแรกในซีซั่นนี้อาร์เซนอลชนะไป 4-2 แล้วก็ 4 เกมหลังสุดเนี่ยชนะเลสเตอร์ได้รวดเลยนะครับเลสเตอร์ผลงานล่าสุดแพ้แมนยูไนเต็ดมา 0-3 ทำให้แพ้นัดแรกหลังจากชนะรวดมา 3 เกม สภาพทีมของกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์สครับพลาดใช้งาน 3 คนก็คือเจมส์จัสตินไรอันเบอร์ทรานแล้วก็จอห์นนี่อีแวนส์ยังบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนเจมส์แมดดิสันเนี่ยอันนี้ต้องเช็คความฟิตหนักเลยครับเพราะว่าโรเจอร์ให้สัมภาษณ์เองว่าต้องเช็คความฟิตอีกทีถ้าลงไม่ได้เสียหายแน่ อาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าครับนัดล่าสุดคืนฟอร์มได้ครับแซงชนะแอสตันวิลล่า 4-2 หยุดสถิติไม่ชนะใครไว้ที่ 4 เกม
อือฮึ
สภาพทีมก็ต้องลุ้นความฟิตโทมัสปาเต้ครับว่าจะหายกลับมาช่วยทีมได้หรือยังนะครับแต่ว่าสื่อเขาก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสอยู่นะ
อืม
แต่ยังพลาดใช้งาน 2 คนเหมือนเดิมก็คือโมฮัมเหม็ดเอลนินี่แล้วก็กาเบรียลเชซุสจริงๆเหมือนกับกำลังเร่งความฟิตอยู่แต่นัดนี้อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นได้ลงเล่นนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดจาก WhoScored หน่อยครับ WhoScored ให้เลสเตอร์เล่นแผน 4-2-3-1 นะประตูเป็นวอร์ดนะครับกองหลังก็มีตามนี้ครับพวกฟาวส์นะครับคาสตันเย่คริสเตียนเซนนะครับแดนกลางก็มีดูสบิรี่ฮอลตีเลมันตัวรุกเป็นเจมส์แมดดิสันถ้าลงได้นะครับปีก2ข้างเป็นเตเต้กับบาร์นส์แล้วก็กองหน้าเป็นคิดิชิเอเฮียนาโช ฝั่งอาร์เซนอลครับเล่น 4-3-3 ครับประตูเป็นแอรอนแรมสเดลกองหลังมีซาลิบากาเบรียลมาเกเยสแล้วก็เบนไวท์กับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแดนกลางมีจอร์จินโยกรานิตชาก้าแล้วก็มาตินโอเดการ์ดนะครับส่วน3ตัวรุกครับบูกาโยซาก้าเอ็ดดี้เอ็นคีทีแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นั่นเอง
อืม
ใครก่อน
อ่ะผมก่อนเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะลุ้นแมดิสัน ถ้าลงไม่ได้คือ แฟนๆเลสเตอร์ในโซเชียลก็จะบอกนี่น่าจะเป็นคนที่เล่นดีที่สุดของฝั่งเลสเตอร์ใน
อืม
<laughs> ฤดูกาลนี้แล้ว
ใช่
ถ้าไม่มีเนี่ยกระทบแน่นอนหรือต่อให้มีผมเชื่อว่าสภาพร่างกายก็น่าจะไม่เต็ม
ครับ
100%
อืมอืม
นะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บมาแล้วก็อาร์เซนอล ช่วงนี้นี่ดึงโมเมนตัมกลับไปนะครับก็กุมชะตาของตัวเองอีกครั้งหนึ่งโอกาสในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อยู่ในมือตัวเองนะครับคิดว่าเกมแบบนี้มันจะเป็นเกมที่ถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนอาร์เซนอลอาจจะ
ครับ
สะดุด
อือฮึ
แต่พอมาเป็นอาร์เซนอลในเวอร์ชั่นปีนี้ที่ลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวเนี่ยเพราะว่าเกมในแบบเนี้ยเขาเก็บได้
อืม
นะครับก็ให้เป็นอาร์เซนอลชนะละกันนะ 2-0
ครับผมเห็นด้วยเลยว่าจากนัดที่แล้วที่พลิกกลับมาชนะวิลล่าได้แบบทั้งที่โดนนำก่อน2ทีมันเป็นสัญญาณเลยว่าอาร์เซนอล
อืม
ผมรู้สึกแบบนั้นนะว่าสปิริตกลับมาแล้ว ความ สะดุด ความเล่นไม่ค่อยลงตัวอะไรก่อนหน้านี้4นัดที่ไม่ชนะใคร มันได้ความมั่นใจคืนเลยอะพอชนะวิลล่าแล้วผมเชื่อว่าจะมาสานต่อที่นี่ได้การเจอเลสเตอร์ไม่ง่ายเหมือนกันไปเยือนที่
อืม
King Power แต่คุณภาพของผู้เล่นอาร์เซนอลยังมีกันครบครับผมเชื่อว่าบุกไปชนะได้แบบอาจจะเหนื่อยนิดนึง เอาเป็นบุกชนะ 2-1 ฮะ
อืม
คือโอเคมันมีช่วงหนึ่งที่เลสเตอร์เคยชนะมา3นัดรวดแต่ดูสถิติเล่นในบ้านปีนี้ก็ไม่ค่อยดีว่ะ
อืม
ปีนี้ก็มีแพ้คาบ้านให้ทีมเกรดเดียวกันเนี่ยก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
แล้วผลงานมันดันสวนทางกันคือ ถ้าเป็นการเจอกันเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วผมน่าจะให้เลสเตอร์แบ่งแต้มได้นะแต่นัดล่าสุดมันดันกลายเป็นเลสเตอร์แพ้แมนยูมา3ลูก
อืม ครับ
แล้วอาร์เซนอลคืนความมั่นใจได้ผมว่าความมั่นใจมันสวนทางกันว่ะ ให้อาร์เซนอลเฉือนแล้วกันเหนื่อยๆหน่อย
อืม
2-1
อืม ครับผมมาดูแมนซิตี้กันหน่อยนะครับก็จะบุกไปเยือนบอร์นมัธครับ
อืม
ที่สนามวิตาลิตี้สเตเดียมนะครับสถิติการเจอกันครับแมนซิตี้ชนะบอร์นมัธมา12เกมติด
อืม
ฟังไม่ผิด12เกมติดที่เจอกันซิตี้ชนะอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ยิงไม่ต่ำกว่านัดละ2ลูก11จาก12เกม
ชนะอย่างเดียว
โอ้โห
อืม
นะบอร์นมัธครับนัดล่าสุดนี่ชนะวูฟแฮมตันได้ 1-0 นะพ้นโซนแดงขึ้นมาก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาไม่ชนะมา 9 เกมทุกรายการ สภาพทีมครับคุณซือแกบรีโอนิลครับปัญหาเนี่ยโหหลายจุดเลยนะทาเวเนีย นะครับเจฟฟันเลอมานะเซมูล่าพวกนี้ก็น่าจะลงไม่ได้เดี๋ยวต้องรอเช็คก่อนว่าจะทันหรือเปล่านะครับส่วนคนที่พลาดแน่ๆสตานิสลาสนะซาบันยี่นะครับเคลลี่คุกบุ๊กพวกนี้นี่เล่นไม่ได้เลยและเป็นตัวหลักทุกคนด้วยนะครับฝั่งซิตี้ครับทีมเยือน UCL เสมอกับไลป์ซิก 1-1 นะก็เสมอมา 2 นัด นะสำหรับซิตี้แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกัน สภาพทีมครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องรอเช็คความฟิตก่อนของคิเวนเดอร์บรอยกับอเมริกลาป็อกนะที่มีอาการป่วยแล้วก็โดนตัดชื่อออกจากชุด UCL
อืม
ส่วนจอห์นสโตนก็ยังพลาดเหมือนเดิมนะครับมาดูรายชื่อกันหน่อยครับ WhoScored นะก็ เน้นๆทางฝั่งแมนซิตี้แล้วกันนะครับ 3-4-3 ช่วงหลังๆก็จะเห็นแผนนี้บ่อย เอเดซอนเฝ้าเสาครับแนวรับนี่ WhoScored ให้เป็นอาคันจี้ดีอาร์สอาเก้ครับฝั่งขวาครับวอลเกอร์ฝั่งซ้ายแบร์นาโดซิวาตรงกลางครับกุนโดกันกับโรดี้แล้วก็แนวรุกมาเลสฮาลันกีลิชส่วนบอลมัดครับตาโอเล่โซลันกี้นะลอตเวลแอนโทนีพวกนี้ก็เป็นตัวหลักๆที่นำทีม
อืม
นะครับ สถิติไม่เคยข่มใครนะตัวเลขไม่เคยโกหก
ใช่ มัน
ยังเชื่อแบบนั้น คือดูจาก 12 นัดชนะรวดอ่ะมันเหมือนกับ นะ งูหลามกับเชือกกล้วยอ่ะ
ผูกปีชนะเลยช่วงหลังอืม
ก็ไม่น่าพลาดคือผมว่าซิตี้ก็คงแบบ คือถ้าเขาพลาดเกมแบบนี้ผมว่ามันก็จะยิ่งเข้าทางอาร์เซนอลแล้วดูจาก เวลาในการเตะ นะครับเตะก่อนอาร์เซนอลเนี่ยเตะก่อนด้วย นะเตะ
ใช่
4 ทุ่ม
เตะก่อน
ซิตี้ก็จะรู้ผลแล้ว นะครับคือถ้าเขาอยากจะลุ้นแชมป์ต่อซิตี้ต้องเก็บเกมแบบนี้ให้ได้นะแต่ก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะพลาดนะครับดูจากความเหลื่อมล้ำเรื่องของสถิติแล้วผมให้ซิตี้ชนะ นะอย่างต่ำๆก็
อืม
3-0 3-1
ครับ
อืมคืออย่างนัดที่แล้วอ่ะใน UCL ผมให้เสมอเพราะว่ามันคือไปเยือนไลป์ซิกไง แล้วมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่นัดนี้ต่อให้เป็นเกมเยือนเหมือนกันแต่มันเจอบอร์นมัธที่ฟอร์มก็ไม่ค่อยดี ซิตี้ไม่ควรพลาดแล้วกันคือถ้าเกิดพลาดนัดนี้ความมั่นใจนักเตะมันจะกู่ไม่กลับนะต้องชนะไว้ก่อนไม่ว่าคู่อาร์เซนอลกับเลสเตอร์จะเป็นยังไงก็ตาม
อืม
ให้ชนะได้แต่ผมว่าอาจจะไม่ขาด 2-1
ครับผม อ่ะผมก็ให้ซิตี้ชนะเหมือนกัน 2-1 นะฮะ เห็นด้วยกับปีเตอร์โบ๊ทว่าอาจ จะยากนิดนึงโดยเฉพาะถ้าเดอบรอยน์ฟิตไม่ทัน
อืม
ก็จะ ขาดตัวหัวใจสำคัญในแดนกลางตัวที่จะคอยสร้างสรรค์นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าคุณภาพอ่ะคือแม้ว่าเนี่ยบอร์นมัธจะเอาชนะ วูฟแฮมตันมา 1-0 แล้วก็โอ้โหออกมาจากโซนแดงได้เสียที แต่นัดนี้ถ้า ไม่น่ารอดครับพอไปเทียบกับคุณภาพแมนซิตี้อ่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวบอร์นมัธเนี่ยน่าจะกลับไปสู่โซนแดงอีกที
อืม
นะฮะก็ชนะ 2-1 ครับสำหรับแมนซิตี้ฮะ
ครับ
โอเค
ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมาย
ครับไปดูลิเวอร์พูลครับ
นะ มาดูลิเวอร์พูลหน่อยนะโอ้โห ยังเมาหมัดอยู่เลยเนี่ย
<laughs> โอ้โห
นะฮะอ่ะคริสตัลพาเลซนะครับเปิดเซลเฮิร์สพาร์คนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะฮะสถิติการพบกันเจอนัดแรกซีซั่นนี้เป็นนัดหนึ่งแล้วจำกันได้ไหมที่แอนฟิลด์เสมอกัน 1-1 นะนูนเยสโดนใบ่แดง
อา อืม
นะฮะก็แต่ 4 ครั้งก่อนหน้านั้นเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะพาเลซรวดนะ คริสตัลพาเลซผลงานล่าสุดเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา 1-1 ช่วงหลังผลงานแย่ครับแย่มากๆเลยพาเลซเนี่ย 12 เกมหลังสุดชนะนัดเดียวและไม่ชนะใครมา 8 เกมติดต่อกันแล้ว
โอ้โห
โอ้โห สภาพทีมของก็คือพาทริกเวร่านะครับข่าวดีได้ทาริกมิเชล หายเจ็บกลับมาแล้วส่วนเจอร์วอร์ดนะครับยังต้องเช็คฟิตขณะที่เจมส์ทอมกินนะครับมีปัญหา ส่วนตัวนะครับเขาบอก personal reason นะครับก็น่าจะพลาดเหมือนกัน รวมถึงแซมจอห์นสตันนะครับนายด่านแล้วก็มีวิลฟริดซาฮานี่สำคัญเลยไม่เหมือนร่างกายน่าจะยังเจ็บอยู่แล้วก็รวมไปถึงนาธานเฟอร์กูสันด้วยนะที่พลาดลงเล่น ฝั่งลิเวอร์พูลบ้างนะครับนัดล่าสุดใน UCL เนี่ยโดนเรอัลมาดริดถล่มคาบ้านมา 2-5 นะครับทั้งที่บอลลีกเหมือนกำลังคืนฟอร์มเลยชนะมา 2 นัดรวดก็ต้องดูว่าจะมีเป๋มาหมัดจากมาดริดหรือเปล่าสภาพทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมีลุ้นได้อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกองหลังตัวจริงเนี่ยกลับมานัดนี้ หลังจากเจ้าตัวโพสต์ใน IG แบบเหมือนบ่งบอกสัญญาณว่าจะกลับมาแล้วนะครับขณะที่โจโกเมสเนี่ยเจ็บเล็กน้อยจากเกมแพ้มาดริดนะฮะ เมื่อกลางสัปดาห์ก็ต้องรอเช็คฟิตคล็อปบอกว่าต้องรอดูร่างกายอีกทีหนึ่งก็จริงๆถ้าเกิดคนที่มาดูเทปนี้ย้อนหลัง จริงๆคล็อปอาจจะให้สัมภาษณ์วันศุกร์ไปแล้ว
อืม
ก็น่าจะได้รู้แล้วว่าโกเมสจะพร้อมหรือเปล่าโกนาเต้จะพร้อมหรือเปล่านะฮะส่วนคนที่พลาดแน่ๆแรมซี่ที่ไปผ่าตัดเตียโก้น่าจะยังไม่พร้อมเช่นเดียวกับหลุยส์ดิอาร์ตยังต้องเรียกความฟิตต่อนะครับ11 ตัวจริงที่คาดของทั้ง2ทีมนะครับฝั่งพาเลซใน 4-2-3-1 นะครับแน่นอนว่าการขาดหายไปของวิลฟริดซาฮาเนี่ยแนวรุกก็ถือว่ากระทบเลยนะฮะต้องใช้เป็นมาเตต้ายืนเป็นตัวเป้าชลูฟปีกซ้ายโอลิเซ่ปีกขวาแล้วก็อายิวเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำเป็น playmaker นะครับแล้วก็มีโลกองก้ายืนคู่กับดูกูเล่ตัวรับเนี่ยมีกุยฮีกับอันเดอร์สันนะครับแล้วก็มีมิเชล
อืม
นาธาเนียลคลาย ผู้รักษาประตูเป็นกวายต้านะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับ 4-3-3 อาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับ ถ้าโกเมสไม่ฟิต นะก็น่าจะต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนคู่หูฟันได้หน่อยแต่
อืม
ครับ
โกนาเต้เพิ่งกลับมาซ้อมได้เนี่ยก็ไม่ชัวร์ว่าคล็อปจะส่งลงทันทีเลยหรือเปล่านะมันต้องมีเรียกฟิตด้วยไงก็อาจจะเป็นฟันได้มาติดไปก่อนแล้วก็อาโนโรเบร์ตสันแบ็กซ้ายขวานะครับไม่รู้จะมี
อืม
rotation บ้างไหม3มิดฟิลด์ครับเฮนเดอร์สันฟาบินโยบายสติดสื่อเชื่อว่าน่าจะเป็นเซตเดิมเช่นเดียวกับ3แนวรุกด้วย ซาร่ากักโปนุนเยสแต่ผมว่า
อ่ะ
เซนเลยนะ
เปลี่ยนไหม
ผมว่ามันมี rotation บ้างคือเดาค่อนข้างยากเพราะอย่างแนวรุกเนี่ยมีทั้งโชต้าและฟิมิโน่พร้อมให้หมุนกองกลาง
อืม
ก็ยังมีมิลเนอร์มี คนที่เกต้าคนที่ เจอร์เก้นคล็อปสามารถหมุนเวียนนักเตะได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าคล็อปจะหมุนเวียนเพื่อความสดสักกี่คน นะ
อ่ะคุณก่อนเลย
อ่ะก็แน่นอนสิ่งที่ผมกังวลแค่อย่างเดียวเอาจริงๆถ้าเจอทีมที่แบบเป็นระดับท็อปเหมือนกันเป็นทีมระดับ Big Six หรืออะไรอย่างเงี้ยผมกังวลเลยนะเพราะว่าลิเวอร์พูลน่าจะมี อาการเมาหมัดมากลัวว่าแบบจะมาสะดุดอันนี้แต่พอเจอพาเลซ ที่ฟอร์มแย่แบบนี้ มันทำให้ผมมองถึงว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสบุกชนะได้นะแม้ว่าที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต่อให้เจอทีมท้ายตารางมันก็แพ้ได้นะ
อืม อืม
แต่ผมว่าลิเวอร์พูลถ้าดูจากเกมลีก2นัดล่าสุดแล้วก็ เกมที่เจอมาดริดก่อนที่จะมาโดนยิง5ลูกรวดอะ ลิเวอร์พูลดีขึ้นนะ
อืม
ผมรู้สึกแบบนั้น แล้วก็สำคัญเลยพาเลซไม่มีซาฮามันขาดเขี้ยวเล็บ อ่ะผมว่าลิเวอร์พูล น่าจะบุกไปเก็บชัยชนะได้แบบคืนๆหน่อย 2-1 นะครับ3
อืม
ต่อฟอร์มในลีกแต่ว่าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็คือแย่ไปแล้วนะฮะ
กลัวเรื่องสภาพจิตใจไหม
คือก็แหละผมก็แอบหวั่นเรื่องนั้นนิดๆเหมือนกันแต่ก็ผมคิดว่า
อืม เพราะว่ามันเป็นการนำไปก่อน 2-0 น่ะแล้วโอ้โหกลับมาโดนยิง5ลูก
ใช่ แต่ก็ยังเชื่อว่าคล็อปจะต้องพยายามพูดให้นักเตะโฟกัสใหม่
ลืมไป
แต่ละดูเอาในลีกนี้จะไปปล่อยอย่างนั้นไม่ได้ไงคุณก็ต้องโฟกัสในลีกนะ
อืม
อืมใครก่อนคุณหรือผม
อ่ะคุณก่อนเลย
อืมผมว่าเรื่องสภาพจิตใจมองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะแล้วก็เรื่องสภาพร่างกายลิเวอร์พูลจัดเต็มในเกมเจอมาดริดมา
อืม
พาเลซได้พักมา1อาทิตย์เต็มๆแล้วเล่นในบ้าน ผมว่าลิเวอร์พูลเล่นดีกว่า แต่อาจจะแบบมาโดนตีเสมอ ผมให้ลิเวอร์พูลนำก่อนแบบมั่นใจเลยอะ
เป็นไปได้เหมือนกันนะเสมอเป็นไปได้
แต่อาจจะมาโดนตีเสมอท้ายเกมอะมีความรู้สึกลึกๆอาจจะแบบเซอร์ไพรส์พาเลซแบ่งแต้มได้1-1
โอ้โหถ้าเสมอนี่เป็นการเสมอ2นัดติดเลยนะ
อืม
ในซีซั่นนี้ที่เจอกับพาเลซ
เราจะถือว่าน่าผิดหวังไหม
ก็โอ้ทุกวันนี้ก็ผิดหวังอยู่ฮะหมายถึงว่าโอ้ฟอร์มผมพูดตรงๆฟอร์มปีนี้ แย่กว่าปี 2020-21 อีก
อืมอืมอืม
ครับ
นะ
เข้าใจ
มันแย่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เลยฮะ
อืมเออ เพราะ ผมดูเกมกับมาดริดอะจริงๆลิเวอร์พูลยังแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวอยู่ในบางช่วงของเกม แต่ว่าเป็นทีมที่พอฟอร์มมัน drop ลงไปมันกลายเป็นทีมที่มันรักษาช่วงเวลาดีๆแบบนั้นเอาไว้ได้น้อย
อืม
นะครับคือไม่ใช่ว่าแบบกับมาดริดคือไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้เลยนะ
ผมว่ามันมาสู้ไม่ได้ตอนสติแตกอะ
ใช่
แต่
โดนลูก3ลูก4เนี่ย เริ่มออกแล้ว
ใช่ใช่ใช่แค่ลูก3เท่านั้นแหละเละเลยแต่แบบไอ้ตอนที่ยังสมาธิโฟกัสเต็มๆอ่ะมันก็เล่นดีแต่เพียงแค่ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่แบบ
ใช่ ใช่ อืม
จะโฟกัสได้ดีกว่านี้
ถูกต้อง นะครับก็เลยรู้สึกว่า เกมกับพาเลสถ้าเกิดกลับมาเล่นได้อะขอสักประมาณ 25 นาที ในเกมเจอกับมาดริดอ่ะ ผมว่าลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่จะเอาชนะพาเลซได้ผมว่าชนะได้แต่เหนื่อยแน่เหนื่อยมากๆเหนื่อยแบบเหนื่อยจัดๆเลยอ่ะ
อืม
ลูกเดียวเลย 1-0
ครับ
ครับ
ไปดูปิดท้ายนะครับลอนดอนดาร์บี้นะครับสเปอร์นะครับเจอกับเชลซีเล่นที่บ้านของสเปอร์นะสถิติการเจอกันนัดแรกซีซั่นนี้เสมอกัน 2-2 นะครับตอนนั้นโค้ชเชลซียังเป็นโทมัสทูเคิลนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นแกรมพอตเตอร์แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยในยุคของทูเคิลเนี่ยก่อนจะเสมอกัน
อืม
2-2 นะเชลซีเคยผูกขาดเหมือนกันนะชนะสเปอร์มา
อืม
4 เกมรวดนะครับ ฝั่งสเปอร์ครับผลงานล่าสุดชนะเวสต์แฮมมา 2-0 นะครับคืนฟอร์มหลังจากแพ้มา 2 เกมติดในทุกรายการสภาพทีมของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ครับมีตัวเจ็บ 4 คนคืออีฟบิซูมาอูโกยอริสไรอันเซเซยงแล้วก็โรดิโกเบนตานกูที่ล่าสุดพัก 9 เดือนเลยครับ
โอ้โห
อืม
ที่เหลือพร้อมลงเล่น เชลซีนะครับผลงานล่าสุดนะฮะอ่อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ
ฮะ
อืม
แพ้เซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยคาบ้าน 0-1 นะครับทำให้ 5 นัดหลังสุดทุกรายการไม่ชนะใคร 10 เกมหลังสุดทุกรายการชนะนัดเดียว 14 เกมหลังสุดชนะแค่ 2 นัดคือชนะบอร์นมัธกับชนะคริสตัลพาเลซ
อืม
โอ้โห
ครับ
ให้มันได้อย่างนี้นะฮะ
อืม
สภาพทีมของกุนซือแกรมพอเตอร์เอ้ยไม่ใช่แกรมพอเตอร์นะครับมีปัญหาทั้งหมด 5 รายกองเต้เนี่ยน่าจะยังไม่พร้อมนะครับส่วนคนที่ยังเจ็บอยู่เนี่ยก็จะเป็นพวกอาร์มันโดโบรยาคริสเตียนพูลิซิกเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็เซซ่าอาสปิริโกเตาเห็นภาพกลับมาคอปแฮมแล้วแต่ว่าเหมือนกับยังไม่ได้ใส่ชุดซ้อม
ความฟิตอาจจะยังไม่ถึง
อืมอืม
เพราะว่าเพิ่งมีอาการ concussion มาด้วย
เนาะ อาจจะต้องอีกสักนัดหนึ่ง
อาจจะยังลงไม่ได้เกมนี้นะครับไปดูรายชื่อที่คาดหน่อยครับจาก WhoScored นะครับก็สเปอร์จะเล่นแผน 3-4-2-1 ประตูเป็นเฟเซอร์ฟอสเตอร์นะครับกองหลังมีลองเล่ไดเออร์โรเมโรคู่กลางเป็นฮอยแบกกับสกิปนะฮะแล้วก็วิงแบ็กสองข้างเป็นเบนเดวิสกับเอเมซงโรยาวตัวรุกจะเป็นริชาร์ลิซงเดียนคูลูเซฟสกี้แล้วก็แฮร์รี่เคนแล้วซนฮึงมินหายไปไหน
นั่นสิ
อันนี้ค่อนข้างแปลกใจ
อืม
นะครับเชลซีเล่น 4-2-3-1 ครับประตูเป็นเกป้าแบ็กโฟมิริสเจมส์ซิลวาบาเดชิลเบนชิเวลคู่กลางครับโควาซิตกับเอนโซนะครับแล้วก็ตัวรุกจะมีมูดริกชูอัลเฟลิกซ์โนนี่มาดูเอเคแล้วก็กองหน้าเป็นไคฮาวเวส
เอาก่อนเลยไหม
ผมก่อนเลยคือถ้าเป็นยุคทูเคิลผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม่แพ้เพราะว่าทูเคิลค่อนข้างถูกโฉลกมากในการเจอกับสเปอร์
อืม
แล้วก็สถิติพักหลังเวลาเชลซีเจอกับสเปอร์เชลซีดีกว่า
เนี่ยสถิติที่ชนะเนี่ยมันมาจากทูเคิลซะหลายนัดเลยนะ
มันทูเคิลใช่ครับแต่ตอนนี้ แกรมพอตเตอร์
ชะตาอาจจะเปลี่ยนไหม
ผมว่าเปลี่ยนในมุมผมนะผมว่าเปลี่ยนแน่
<laughs> เปลี่ยนถึงขั้นแพ้ไหม
แล้วสเปอร์เป็นทีมที่เราคุยกันมาตลอดว่าฟันธงยาก
อืม
ผีเข้าผีออกพอสมควรนะบทจะคิดว่าเสมอชนะบทคิดว่าชนะเสมอแต่ว่า นัดนี้สเปอร์เล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านแล้วก็อย่างแดนกลางอาจจะขาดเบนตันกูที่เป็นตัวหลักแต่ว่าสกิปได้รับคำชมนะว่าเล่นดีเหมือนกัน
อืม
อย่างดีสุดเชลซีนะ ผมว่าเสมอแต่ถ้าให้ผมต้องเลือกสกอร์เดียว
อืม
ผมให้สเปอร์เฉือน 2-1
อืม
คุณจะฮื้ออะไรผมว่าตามเนื้อผ้าเขาที่4 ผมที่10
คุณหวัง ไม่คุณหวังกันแหละคุณหวังว่าแบบเวลาฟันธงสเปอร์แล้วผลจะออกอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่อ่ะ
คิดแบบนั้นจริงๆ
คิดแบบนั้นจริงๆเขาอันดับ4ผมอันดับ10ผมก็ตามเนื้อผ้าเล่นบ้านสเปอร์ด้วยผมคิดว่าสเปอร์ชนะ
คือสเปอร์ก็ฟอร์มแกว่งไปแกว่งมานะแต่เชลซีไม่แกว่ง แต่ก็เป็นอย่างนี้จริงๆ <laughs> คือฟอร์มไม่ดีจริงๆเลยไง
คือมันดีหรือมันไม่ดี
คือถ้าจะฝากผีฝากไข้ได้มันก็ต้องสเปอร์แหละแล้วก็เล่นในไวท์ฮาร์ทไม่ใช่ไวท์ฮาร์ทเลนต้องใช้คำว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม มันก็มีแฟนบอลที่คอยปลุกอยู่อะแล้วผมดูปฏิกิริยานักเตะเชลซี 2-3 เกมหลังผมว่าเขาก็ยังเล่นกันเต็มที่นะแต่ผมรู้สึกว่า กับกุนซือคนนี้ มันไม่น่าได้ดีกว่านี้แล้วความรู้สึกผมนะไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดอาจจะผิดเพี้ยนไปเลยก็ได้ ผมพูดแบบนี้อยู่ดีๆโอ้โห
นัดนี้ยิงถล่ม
นัดนี้โอ้โหยังโหด
ถ้าชนะนะทาแป้งขาวเข้ารายการเลย
แต่มันต้องเชื่อฟอร์มก่อนนะผมก็ว่า ยิงไปเรื่อยๆนะแบบเชลซีก็อาจจะต้องสะดุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทอดโบลี่จะกล้าปลด พอตเตอร์ คิดว่าแบบนั้นเอาเป็นสเปอร์ชนะ มีแต่เอาโซนลงแทนริชาร์ลิซอนหน่อยนะ <laughs> ริชาร์ลิซอนยิงจ่อๆไม่เข้าเลยช่วงนี้เอาโซนลงแล้วก็ผมเชื่อว่าชนะ
ครับ
2-0
ครับผม โอกาสออกเสมอสูงผมให้สัดส่วนของการเสมอเนี่ย นะ 50% เลย นะครับสเปอร์ ชนะสัก 35% เชลซีสัก 15% นะสัดส่วนความน่าจะเป็นของเกมนี้คือผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆสเปอร์เริ่มคุมสติตัวเองได้นะแต่ก่อนเนี่ยมันจุดอ่อนของเขาคือเวลานำคู่แข่งก่อนหรือว่าเวลาแบบช่วงชิงความได้เปรียบในเกมแต่ว่าปิดเกมไม่ได้ นะมาช่วงชอบโดนช่วงเวลาสำคัญสำคัญแต่ว่าเชลซีคือปัญหาเยอะจริงๆในช่วงเวลานี้ เอาเบื้องต้นให้เสมอไว้ก่อนคือยังไม่อยากมองว่า
ก็เป็นไปได้
จะแย่ถึงขนาดที่แบบก็
เกมดาร์บี้มันเสมอกันได้นะ
ใช่คือผมรู้สึกว่าพอมันมีความคำว่าดาร์บี้เข้ามาเนี่ยมันอาจจะแบบเพิ่มแรงกระตุ้นให้นักเตะผมให้เสมอ 1-1 ไว้ก่อน
นัดที่แล้วพี่ก็คิดเงี้ย
แล้วเป็นไง
เจอเซาท์แฮมป์ตันบ๊วย มันแบบโอ้โหบอลไม่มีโค้ชด้วยต้องชนะ ครับบ้าน
<laughs> อ่ะสู้กันต่อนะครับนี่คือปรีวิวนะในสุดสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับฝากสปอนเซอร์ของเราก่อนจากกันด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็ KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป
ครับ
K Plus มาใช้กันด้วยนะครับ
ถูกต้องเลย
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยเรา3คนแล้วก็ทีมงานขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ